ขอบคุณครับคุณพรเทพลายเบญจรงค์ครับ กลับมาพบกับรายการ FMSCT Thailand Motocross 2023 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 4 วันนี้เราอยู่กันที่สนามฝึก กีฬาภาคตะวันออกครับตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี วันที่ 2 เมษายนปี 2566 ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นจูเนียร์ MX 125 CC 2 จังหวะ อายุไม่เกิน 17 ปีครับ ในรุ่นนี้ เมื่อสนามที่ผ่านมานะครับ สนามที่ 3 ที่ผ่านมา เราจะนี่ครับมาเจอกับนักแข่งคนแรกเลยครับ หมายเลข 16 นี่คือกิตพิษประวันรำครับโมโตซังจากคาวาอิเอทีชัตเตอร์อิเดมิสึภูเก็ตครับ หมายเลข 491 ศักดิเดชจันพราม สวนทุเรียนป่าทิงระยองจังหวัดระยองครับ หมายเลข 188ธีรเมธแซ่อึ้ง บีบอยระยองจังหวัดจันทบุรีครับ หมายเลข 93 เตโชดมมีแสงมีแสงคอนสตรักชั่นโมโตแรกนครสวรรค์ หมายเลข 77 ภัคพลบุญทาขันแก้วเจ้ารถดำจาก PK อะไรแต่งบีบอยระยองกาญจนบุรีครับ หมายเลข 19 ณัฐพลคำชูจากสมุนไพรพรหมรังสีชลบุรี และก็อีกคันครับหมายเลข 7 ชยางกูลโกษาจันทร์เจ้าแคมปัสจากโรงกลึงหนึ่งเมืองเลยจังหวัดเลยครับ ในรุ่นนี้ต้องบอกว่าต้องจับตาดูกันให้ดีๆครับคะแนนสะสมในรุ่นนี้ เตโชดมมีแสงนั้นมีอยู่55คะแนนณัฐพลคำชูมีอยู่51คะแนน ชยางกูลโกษาจันทร์มีอยู่48คะแนนภัคพลบุญทาขันแก้วมีอยู่35คะแนน นี่ครับแล้วก็มีหมายเลข 98 เพิ่มเข้ามาอีก 1 คันนะครับ หมายเลข 92 นี่เป็นพรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาตินะครับจาก CMX ชัยภูมิดาบชายจัดให้ไอติมเนสเล่ชัยภูมิครับ เป็นหมายเลข 98 นะครับ ในรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่น จูเนียร์ 125 cc 2 จังหวะครับ เราห่างหายจากรถ 2 จังหวะมาอย่างยาวนาน และวันนี้ครับ ทาง FIM นั้น มีข้อกำหนดครับ ว่าในรุ่นจูเนียร์ทั่วโลก ก็จะให้เป็นรถ 125 cc 2 จังหวะเพื่อเป็นการพัฒนาให้นักแข่งที่เติบโตมาจากรถ 85 cc ครับ ให้สามารถที่จะขับขี่ต่อขับแข่งต่อในรุ่น 125 cc 2 จังหวะเนื่องจากรถ 250 cc 4 จังหวะนั้นค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักและ รูปร่างลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่ ไม่เหมาะสมสำหรับนักแข่งที่มีการพัฒนานะครับ FIM ก็เลย กำหนดข้อนี้ขึ้นมา ทำให้วันนี้สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับได้นำรุ่นนี้กลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือรุ่น 125 cc 2 จังหวะ รุ่นจูเนียร์ครับ นี่คือคุณสุพัฒน์จำปางามครับ นายสนามของเราวันนี้ รุ่นนี้จะทำการแข่งขันกัน 9 นาทีกับ 2 รอบสนามนะครับ เอาละครับป้าย Engine Start นั้นชูขึ้นแล้วครับ จับตาดูให้ดีๆครับเตโชดมมีแสงคอนทักชั่น ณัฐพลคำชูหมายเลข 19 ชยางกูลโกษาจันทร์และยังมี เจ้ารถดำพกพลบุญทาขันแก้ว ตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่งก็คือหมายเลข 189ธีรเมธแซ่อึ้งแล้วยังมีนักแข่งจากภาคใต้โมโตซังกิตพิษปะวันรำ 30 วินาทีครับ เสียงรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะบาดหูเลยทีเดียวครับและความเร้าใจของรถ 125 cc 2 จังหวะ หมายเลข 93 หรือว่า 19 หรือว่า 7 หรือว่า 77 จะออกเป็นผู้นำครับ 15 วินาที เอาละครับออกตัวมาแล้วครับจับตาดูให้ดีครับว่าใครจะออกเป็นผู้นำ เริ่มที่จะเห็นหมายเลข 16 ครับแต่ก็ยังมีหมายเลข 93 ครับนี่ครับ 93 และหมายเลข 16 นั้นตีคู่ขึ้นมาครับแต่ในเรื่องเหลี่ยมลายตอนนี้ 93 ได้แล้วครับ 93 ขึ้นมาแต่ก็ยังมีหมายเลข 16 ครับตัดลายขึ้นไปครับ 93 ก็ไม่ยอมครับ 16 ก็ยกลึกนี่ครับเปลี่ยนลายเข้ามาครับ 93 ยังเป็นผู้นำตามด้วยหมายเลข 16 คือกิตติพิษปะวันรำเจ้าโมโตทังจากจังหวัดภูเก็ตครับ 93 นั่นคือเตโชดมมีแสงครับ มีแสงคอนสตรักชั่นโมโตแรกจากนครสวรรค์ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำครับตามด้วยหมายเลข 16 และยังมีหมายเลข 189 ธีรเมธแซ่อึ้งครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับนักแข่งรุ่นนี้ต้องบอกว่า เกมการแข่งขันของ รุ่นจูเนียร์ครับ 93 ตามด้วยหมายเลข 16 หลังจากที่ออกมานำได้นะครับสำหรับ 93 นั้นก็พยายามที่จะหนีก็เกือบไปครับ ต้องบอกว่าหมายเลข 16 นั้นเกือบไปเลยทีเดียวครับค่อนข้างที่จะใจหายกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีสมาธิครับในการที่จะควบคุมรถนั้นให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีได้สำหรับ 16 และ 189 ก็ตามมาครับสำหรับธีรเมธแซ่อึ้งปีบอยระยองจันทบุรี189 ตามด้วยหมายเลข 77 ครับนี่คือภัคพลบุญตาขันแก้วหรือเจ้ารถดำครับ เจ้ารถดำนั้นก็ไม่ยอมเลยทีเดียวครับ 93 เตโชดมนั้น ยังคง การเป็นผู้นำอยู่ครับตามด้วยหมายเลข 16 ซึ่งบอกว่าร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับกิตพิษประวันรำเจ้าโมโตซังจากจังหวัดภูเก็ต เอาละครับเริ่มที่จะเห็นเจ้าวิวเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณด้านหลังของหมายเลข 16 ครับจะทำได้หรือไม่ครับสำหรับเจ้าวิวหมายเลข 189 ธีรเมธแซ่อึ้งจากปีบอยระยอง เอาละครับบีบคันเข้ามาครับจะทำได้หรือไม่ จะทำได้หรือไม่ครับหมายเลข 16 นั้น เริ่มที่จะ speed หนีครับ เพราะหมายเลข 189ธีรเมธแซ่อึ้งนั้นไม่ธรรมดาครับ นี่ครับตัดลายขึ้นมาจะได้หรือไม่ครับ และตามด้วยหมายเลข 19 ก็มาแล้วครับ 19 นั่นคือณัฐพลคำชูจากสมุนไพรพรหมรังสีชลบุรี เอาละครับมาแล้วครับสอดแทรกเข้ามาแล้วครับหมายเลข 19 นั้นมาแล้วครับ 189 นั้นทะลุขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ไล่แซงขึ้นมาครับนี่ครับจับตาดูให้ดีครับหมายเลข19นั้นก็พยายามที่จะขึ้นหมายเลข16กิตพิษประวันรำ93เตโชดมยังเป็นผู้นำอยู่อ้าวพลาดล้มลงไปแล้วครับ2คันด้วยกันครับ นี่ครับหมายเลข19กับหมายเลข16ครับ19นั้นลุกขึ้นได้ก่อนครับหมายเลข16กิตพิษประวันรำนั้น รถดับด้วยครับ491คือศักดิเดชจันพรามครับสวนทุเรียนผาทิงจังหวัดระยอง93นั้นยังเป็นผู้นำอยู่ณขณะนี้ครับ93นั้นยังเป็นผู้นำ เตโชดมมีแสงคอนซักชั่นโมโตแรกนครสวรรค์ครับ รถค่อนข้างที่จะจูนมาดีเลยทีเดียวครับ แรงมากเลยทีเดียว และตำแหน่งที่2ครับหมายเลข189ธีรเมธแซ่อึ้งหรือว่าน้องวิวครับจากบีบอยระยองจันทบุรี ค่อนข้างที่จะขับขี่ได้ดีและพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ดีสำหรับหมายเลข189เจ้าวิว จากบีบอยระยอง นี่ครับดูจังหวะคันเร่งของหมายเลข93ครับก็ยังคงทิ้งห่างอยู่แต่ว่าไม่แน่เสมอไปครับหมายเลข189ธีรเมธแซ่อึ้งนั้นน้ำอึดน้ำทนพละกำลังนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นี่คือหมายเลข77ครับภัคพลบุญทากันแก้วเจ้ารถครับจากพีเคอะไรแต่งบีบอยระยองกาญจนบุรี ผู้นำณขณะนี้ก็ยังเป็นหมายเลข93เตโชดมมีแสงครับ ซึ่งคะแนนนำของเขาณขณะนี้คะแนนสะสมอยู่ที่55คะแนนครับณัฐพลคำชูนั้นอยู่ที่51คะแนน เริ่มประชิดติดเข้ามาแล้วครับสำหรับหมายเลข189ธีระเมธแซ่อึ้งหรือเจ้าวิวครับจะทำได้หรือไม่ครับ การแข่งขันนั้นต้องบอกว่า9นาทีกับ2รอบสนามนั้นผ่านมาครึ่งทางเอาละครับ หมายเลข19กับหมายเลข77ครับ19นั่นคือ ณัฐพลครับชูครับจากสมุนไพรบำรุงสีและยังมีหมายเลข77ตามเข้ามาครับภัคพลบุญทาขันแก้วเจ้ารถดำจากพีเคอะไรแต่งบีบอยระยองกาญจนบุรี ลาดไปสะดุดกับหมายเลข16ครับสำหรับหมายเลข19คือกิตพิษประวันรำจากคาวาอิเอสทีชัตเตอร์อีเดมิสึภูเก็ตครับ แต่ก็ยังโชคดีครับที่หมายเลข19ณัฐพลคำชูนั้นสามารถที่จับรถและก็ออกมาได้ก่อนครับ ส่วนรถของหมายเลข16กิตพิษประวันรำนั้นก็รถดับไปครับ และตอนนี้ก็กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันได้แล้วสำหรับหมายเลข16นี่ครับกล้องยังอยู่ที่เขา หมายเลข 93 ครับ ก็ยังหนีการไล่ล่าของหมายเลข 189 ครับเจ้าวิวจะทำได้หรือไม่ครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วครับ ช่วงปลายเกมแล้วด้วย นี่ครับยังอยู่ตรงนี้ครับสำหรับหมายเลข 16 กิตพิษประวันรำ ก็พลาดไปนะครับ เกี่ยวกันกับหมายเลข 19 นี่ครับผู้นำยังอยู่กับเขาอยู่สำหรับ 93 เตโชดมมีแสงคอนซักชั่นมอเตอร์แรกนครสวรรค์นี่ รุ่นนี้ต้องบอกว่า 125 cc 2 จังหวะครับ ท่านผู้ชมที่ชอบรถ 125 cc 2 จังหวะนี่ก็ได้ยินเสียงการใช้คันเร่ง นะครับกลับมาอีกครั้งครับสำหรับรถรุ่นนี้ ผู้นำนักขณะนี้ก็ต้องบอกว่าคะแนนสะสมของเขานำด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่านำเข้ามาลักษณะอย่างนี้นะครับคะแนนเขาจะได้คะแนนเต็มแล้วก็คะแนนเขาก็ยังเป็นผู้นำอยู่ด้วยสำหรับในรุ่นจูเนียร์ MX 125 cc 2 จังหวะ 189 เจ้าวิวนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะประชิดติดเข้ามาครับ 93 เตโชดมมีแสงวันนี้ค่อนข้างที่จะขับขี่ได้นิ่งเนียนและหนึบเลยทีเดียว แต่ละคนนั้นต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือนั้นขับขี่ได้ดีครับนี่แค่ 125 cc 2 จังหวะนะครับ เป็นรุ่นที่โตมาจาก 85 cc ขนาดตัวของนักแข่งสังเกตได้จาก ภาพถ่ายนะครับจะเห็นว่าตัวของนักแข่งเองนั้นก็ยังไม่ใหญ่โตนะครับยังตัวยังเล็กอยู่ซึ่งเหมาะสำหรับ 125 cc สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับนำรุ่นนี้กลับเข้ามาทำการแข่งขันตามนโยบายของ FIM ครับ ผู้นำณขณะนี้ก็ยังเป็นคนเดิมซึ่งระยะนี้ค่อนข้างที่จะห่างเลยทีเดียวครับ หมายเลข 189 นั้นยังไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้เลยซึ่งณขณะนี้แน่นอนครับหมายเลข 93 เตโชดมมีแสงนั้น ควบคุมในเรื่องของจังหวะคันเร่งและตำแหน่งด้วยซึ่งเขาเป็นผู้นำอยู่ณขณะนี้ครับแล้วก็พยายามที่จะไล่ น็อกรอบด้วยครับน่าจะมีรถน็อกรอบอยู่ด้านหน้าสำหรับ 93 เตโชดมมีแสง เจ้าไตตันครับนี่คือไตตันเตโชดมมีแสงครับ รูปร่างส่วนสูงนั้นต้องบอกว่าสูงยาวเขาดีเลยครับสำหรับ 93 เตโชดมมีแสง นี่ครับไล่นกรอบหมายเลข16ไปแล้วครับ กิติพิษประวันรำ นกรอบกิติพิษประวันรำเพราะว่ารถนั้น เกิด การเกี่ยวกันขึ้นกับหมายเลข19ครับทำให้กิติพิษประวันรำนั้น เสียเวลาไป ชั่วครู่ครับทำให้ตอนนี้หมายเลข93เตโชดมมีแสงนั้นน็อกรอบไปแล้วครับ ยังเป็นผู้นำณขณะนี้ครับ นี่ครับกล้องยังอยู่ที่เขาสำหรับ ไททันครับเตโชดมมีแสง คะแนนสะสมของเขานี่55คะแนนณขณะนี้ครับ ซึ่งมีคะแนนนำอันดับที่2ที่มีคะแนนสะสมรองลงมาที่ณัฐพลคำชูครับซึ่งมีอยู่51คะแนน นิ่งหนึบเลยทีเดียวสำหรับ 93 เตโชดม วันนี้ไม่มีข้อผิดพลาดสำหรับเขาเลยครับสำหรับเตโชดมมีแสง เอาละครับเกมการแข่งขันณขณะนี้ครับต้องบอกว่า กล้องยังจับอยู่ที่ผู้นำแล้วก็ไล่นอกรอบหมายเลข398ครับ พรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติ ครับไล่นอกรอบไปแล้วครับณขณะนี้ครับ และเขาก็ยังประคองความเป็นผู้นำอยู่ครับสำหรับ 93 เตโชดมมีแสง แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดสำหรับเขาเลยครับวันนี้ จะไม่มีข้อผิดพลาดสำหรับเขาเลยสำหรับเตโชดมมีแสงครับ เกมการแข่งขันนั้น ค่อนข้างจะดุเดือดเร้าใจในรุ่น 2 จังหวะ 125 cc เสียงนั้นดังสนั่นเร้าใจทั่วทั้งสนามครับและผู้นำณขณะนี้ก็แน่นอนครับ เตโชดม ยังคง รักษาตรงนี้ครับและนี่ครับธงหมากรุกนั้นโบกสะบัดให้กับเขาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ 93 เตโชดมมีแสงมีแสงคอนสตรักชั่นมอเตอร์แรกนครสวรรค์ครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยครับ และตำแหน่ง อื่นๆก็ไล่เลียงกันเข้ามาครับ นี่คือเกมการแข่งขันในรุ่นจูเนียร์ MX 125 cc 2 จังหวะ นี่ครับบรรยากาศของการเข้าเส้นแล้วก็ เตโชดมมีแสงครับ แล้วก็ยังมีเจ้ารถดำครับภัคพล ปุณธาขันแก้วและมีหมายเลข 189ธีรเมธแซ่อึ้งบีบอยระยองจันทบุรีครับ แล้วก็ที่เห็นด้านซ้ายมือครับก็จะเห็นน้องเล็กครับนี่ครับน้องเล็กเจตสกีครับมาเชียร์ด้วยวันนี้เจ้าของทีมครับ CRC Group ครับ เอาละครับเดี๋ยวกลับไปพบกับผู้ทำรายการแล้วกลับมาพบกันในช่วงพิธีมอบรางวัลครับ
ต้อนรับกลับมาที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกนะครับตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนพอลงรถออกมาลงตู่คุยแล้วนะครับก็บอกว่าโอ้โหเหนื่อยมากนะครับคือถ้าถามความรู้สึกของผมแล้วต้องบอกรถ2 จังหวะนี่เป็นรถที่ดิ้นดิ้นอยู่ตลอดเวลานะครับแตกต่างกับรถ250ถึงแม้250จะน้ำหนักเยอะนะฮะแต่ว่ารถ2 จังหวะเนี่ยเป็นรถที่มี ในการสไตล์ของการขับขี่เนี่ยถ้าใครสามารถควบคุมรถให้นิ่งนะครับแล้วก็ใช้รอบที่สูงในการขับขี่นะครับอย่างเช่นในอดีตเราก็จะเห็นอย่างอมรเทพฤทธิ์ศรีกิจกิจหรือวัชระปัญจมูลเนี่ยเขาจะใช้รอบสูงๆในการขี่แต่ถ้าใช้คันเร่งนะฮะเยอะๆนะฮะรถดิ้นเยอะๆก็ต้องฟิตเยอะๆร่างกายต้องแข็งแรงเยอะๆนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่หลายคนก็บอกว่าเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเราเชิญนักแข่งทุกคนเลยครับ1 2 3 4 5นะครับเราจะมาที่พิธีมอบรางวัลให้กับนะฮะ JMX 125 อายุไม่เกิน 17 ปีนะครับอายุไม่เกิน 17 ปีต้องบอกว่าจับไม้จับมือ เดี๋ยวตำแหน่งที่ 5 น้อง รถดำเหรอลูก ที่เท่าไหร่ครับ 1 2 3 โอเคถูกต้อง อ้าวตำแหน่งที่ 5 อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ แก่หมายเลข491ครับ ได้เห็นหน้าค่าตาสำหรับ คนนี้เลย นะฮะมา ก็ไม่ไกลมากหรอกอยู่แถวภาคตะวันออกนี่แหละพร้อมกันนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสุภกรมุ่งมานะครับ จากผลิตภัณฑ์ยางรถจักรยานยนต์บริสโตนจากบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตให้เกียรติมอบตำแหน่งที่ 5 ก่อนครับ อยู่ด้านขวามือสุดเลยครับสำหรับศักดิเดชจันทร์พรามครับสวนทุเรียนป๋าทิงระยองจังหวัดระยอง เป็นตำแหน่งที่5นะครับมีผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอินเดมิสึมอบให้ด้วยและตำแหน่งที่4นะครับรถบัมนะครับรถดำพกพลบุญทาขันแก้ว PK อะไรแต่งบีบอยระยองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนตำแหน่งที่3นะครับน้องกันณัฐพลค้ำชูจากสมุนไพรพรหมรังสีชลบุรีครับ และรองชนะเลิศนะครับ ธีรเมธแซ่อึ้งน้องวิวปีบริยองจันทบุรีครับ และชนะเลิศปรบมือให้กับเตชะดมมีแสงครับ มีแสงคอนสตรักชั่นโมโตเรกนครสวรรค์ครับเชิญตรงกลางเลยครับ ถ้าเด็กเล็ก ๆ เราให้ยืนข้างฮะ ถ้า เด็กโตหน่อยยืนตรงกลางครับหล่อสุดเลยนะครับ ตรงนี้ และนี่คือความสามารถของเด็กๆเยาวชนนะครับ อายุไม่เกิน 17 ปีนะครับปรบมือและขอแสดงความยินดีครับ ขอบพระคุณคุณสุภกรมุ่งมานะนะครับ จากบริสโตนนะครับให้เกียรติมอบรางวัล ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณณัฐพลขวัญเดือนคงจะรออยู่แล้ว รุ่นต่อไปเลยครับ คุณณัฐพลครับ